อ่ะมากันต่อเลยนะฮะอ่ะปีนี้นะไม่ใช่ปีนี้ <laughs> อ่านค้างไว้ในข้อความ วันนี้คุณผู้ชมนะอยู่กับ G Herb นะฮะเมื่อวานทำกุ้งผัดสตออีกแล้ว
ครับ
มั่นใจ มั่นใจไปตลาดแต่เช้าซื้อสตอมาสองถุง
อืม
กุ้งสตอกะปินะฮะเพราะว่าดิฉันไม่กลัวเพราะดิฉันมี G Herb
อืม
เพราะว่าดิฉันบอกเลยว่า G Herb เขาสตอยังเอาอยู่คุณผู้ชม
อื
สตอเอาอยู่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะดิฉันไม่กลัวเลยนะคะดิฉันก็กินไปเสร็จดิฉันกินสตอหมดเลยสองถุงใหญ่เลยนะ
ม ครับ
แล้วก็ใส่ใส่กุ้งเยอะด้วยนะนั่งนั่งกินแต่กับนะคะข้าวนิดนึงแล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามาแล้วกลิ่นปาก
เออ
แม้กระทั่งลมหายใจ
อืม
G Herb คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าใช้แค่นิดเดียวอ่ะแค่นิดเดียวอ่ะแล้วก็ใช้เครื่องแปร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 งลิ้นแปรงอะไรหมดเลยนะแปรงเสร็จปั๊บปุ๊บปุ๊บ กลิ่นสตอหายไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
พอตอนเย็น แปรงอีกรอบหนึ่งอันนี้หายหมดเลย
อืม
ชอบตรงนี้ปัญหาฟันผุไม่ต้องพูดถึงแล้วนะคะอันนี้มันช่วยอยู่แล้ว ปัญหาเรื่องของคราบชากาแฟแล้วก็หินปูนแล้วก็เรื่องของคนที่สูบบุหรี่เนี่ยมันก็จะมีกลิ่นปากของมันอยู่แล้วอันนี้ช่วยแน่นอนง่ายๆ คุณผู้ชมต้องซื้อไปลองเองขนาดสตอมันยังเอาอยู่ก็แสดงว่าอย่างอื่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้ว
ครับ
แล้วก็ปากไม่ลอกวันนี้จัดโปรหลักร้อยค่ะ
จัดโปรเลยนะครับหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนนะฮะหลอดละสองร้อยสามสิบ บาทแต่ถ้าวันนี้ใครสนใจซื้อยาสีฟัน G Herb Pro เป็นเซตพิเศษห้าหลอดราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับแล้วก็ถ้าเก็บเก็บไปทางก็เก็บค่าขนส่งเพิ่มสามสิบบาทนั่นเองครับสนใจโทรได้เลยครับเบอร์นี้ครับศูนย์
อืม
เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนสนใจติดต่อลงโฆษณากับรายการเราเม้าท์มันส์คันปากครับเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าโทรได้เลยจ้า
ค่ะนะครับมากันที่ข่าวบันเทิงต่อค่ะ
อ่าคุณผู้ชมครับไปดูเพจคุณบุ๋มปนัดดาวอนชายไทยหยุดช่วยตัวเองนะครับ
บุ๋ม
บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีครับนอกจากจะทำงานในวงการบันเทิงแล้วยังอุทิศตนเพื่อสังคมครับด้วยการช่วยเหลือนะครับประชาชนในช่วงโควิดอะไร
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไม่ให้ผู้ชายชักว่าวแล้วทำอะไรอะบุ๋ม
อ่างานนี้เองเนี่ยการช่วยเหลือก็ต้องเจออุปสรรคเพราะการส่งเรื่องติดต่อมายังเพจด็อกเตอร์ปนัดดาวงผู้ดีเนี่ยอาจมองไม่เห็นครบทุกรายเพราะอะไรรู้ปะ
เดี๋ยวงง อะไรอ่ะ
เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยแอดมินต้องเจอกับคลิปที่ส่งเข้ามาป่วนตลอดเลย
ข้างหลังบอกให้ส่งมาชิปหาชั้นบุ๋ม
เออล่าสุดครับดรบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีได้มีการโพสต์ข้อความขอร้องว่าแอดมินขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะคะเลิกถ่ายคลิปช่วยเหลือตัวเองส่งมาในเพจได้แล้วค่ะเออตอนนี้แอดมินตาแฉะหมดแล้ววันนี้เจอประมาณ
เออ
สี่สิบถึงห้าสิบ คลิปกันเลยทีเดียว
ควรจะส่งมาให้เต่านะคะ
มันทำให้เคสที่ส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือแบบจริงๆมันหายไปมันถูกดันไปฉันท้อแท้กับชีวิตมากนะ
เออ อันนี้คือแฮชแท็กของบุ๋มแต่ถ้าเกิดเป็นเต๋าเนี่ยจะบอกว่ามันทำให้โลกใบใหม่ของเต๋าเกิดขึ้นได้ทุกวัน
อืม ครับ นอกจากนี้นะครับแอดมินนะยังมีการคอมเมนต์ด้วยว่าแอดมินไม่ได้โกรธนะคะแต่อย่าส่งมาเลยมันทำให้ข้อความที่เขาต้องมีความจำเป็นจริงๆมันถูกดันหนีไปไง
อ๋อ
ทราบแล้วเปลี่ยนนะจ๊ะชายไทยจ๋าแค่หยุดช่วยเหลือตัวเองก็ได้บุญทันทีเพราะเพียงเท่านี้คุณจะได้ช่วยเหลือผู้อื่นแล้ว
ไม่หยุดหยุดมันหยุดไม่ได้บุ๋ม มันหยุดไม่ได้หรอกบุ๋มการชอริ้วเฮียงเนี่ยแต่ว่าบุ๋มก็บอกเลยว่าถ้าเกิดใครอยากจะชอริ้วเฮียงเนี่ย
ก็ชอไปไม่ต้องส่งมา
ชอไปก็ไม่ต้องส่งให้บุ๋มให้ส่งมาทางอีโอม
เออ
<laughs> เพราะว่า
ไม่ต้องส่งมา
จากที่บุ๋มบอกว่าของบุ๋มเราเห็นแล้วมันจะท้อแท้แต่อีโอมเห็นแล้วมันจะเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวแห้งแล้วโดนน้ำน้ำจากสวงสวรรค์ลดลงไปแล้วมันจะทำให้ดอกไม้อันนั้นเนี่ยเปล่งประกายมีออร่า
อือหือ เป็นเรื่องเป็นราว
เอ้า อีนี่ บางทีผู้ชายหน้าตาดีๆชอริ้วเฮียงแล้วเราดูเรายังโอ้ finale แล้ว finale อีกนะฮะจริงหรือเปล่าเขามีคนเมาส์โอมอะว่าเธอวันละเจ็ดรอบจริงหรือเปล่า
ใครเมาเอาพูดมาเอาเอาคนเมามา
ฮะ พี่ลูกหมี
อืมสภาพยังไม่เคยคุยกันเลย
เขาบอกว่าเธอดูรูปหมีลูกลูกหมีแล้วชอริ้วเฮียง
จะอ้วก แค่คิด
อีลาทำไมมึงเงียบ
แค่คิดก็สั่งคืดแล้ว
อะไรนะ อุ้ยน่ากลัวนะ
เออน่ากลัวเห็นไหมล่ะพี่เรายังน่ากลัวเลยโอมาโคตรจะอ้วก
เออ มึงท้องเหรือมึงอ้วกได้อะ
แค่อืม มันไม่ได้คนเราอ้วกได้ไม่จำเป็นจะต้องท้อง
การชอริ้วเฮียงมันเป็นธรรมชาติไปห้ามเขาชอริ้วเฮียงไม่ได
อืม เอ้อ
แต่ว่าก็อย่าส่งให้บุ๋มไม่ส่งมาที่อีนี่แทนเออแค่นั้นจบ
อืม อืม
เพราะว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยผู้หญิงบางคนเขาก็ชอบดูแต่ผู้หญิงบางคนเขาก็เขาเบื่อที่จะดูเขาเบื่อแล้วคนบางคนเนี่ยชอเนี่ยเออบางทีเนี่ยชอริ้วเฮียงเนี่ยมันโอ้ใหญ่ยักษ์อลังการมันก็น่าดูนะ
อืมอืม
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนมะละมะละอ่ะอันเท่ามะละอย่างเงี้ยเออน่าดูแต่บางคนเนี่ยมันเป็นหนอนหนูชอบ <laughs> มันดูแล้วมันสั่งเว
อืม
มันต้องลุ้น
อืม นั่นแหละอย่าไปส่งเลยถ้าจะถ่ายถ้าจะช่วยก็ช่วยได้แต่ก็ไม่ต้องไปส่งให้คนนู้นคนนี้
<laughs> อืม ฉันเคยมีน้องมีมีน้องคนหนึ่งนะเขาไม่ได้เขาไม่ได้แฟนคนหนึ่งนะแฟนแฟนเขาเป็นนักกีฬา
เออจะส่งไปทำบ้า บ้า
body สวยมากนะแฟนเขาหล่อนะคะหน้าไทยๆหล่อหุ่นดีชอบถอดเสื้อ ชอบไปทะเลแล้วชอบถอดเสื้อ แล้วขาเขอคือเขาออกกำลังกายตั้งแต่เด็กๆอ่ะผู้ชายคนนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นกล้ามปูนะคะคือหุ่นเขาประมาณ นักฟุตบอลนักมวยแต่สูงสูงแต่ว่าหุ่นเขา หุ่นเขาโอเคเลยผิวคล้ำ แล้วลูกสาวฉันก็น้องดิฉันก็ลูกสาวเนี่ยแหละไม่ได้กินมาฉันก็ตื่นเต้นมากฉันก็เลยถามหน่อยเถอะ ที่ได้กินกันมาเนี่ยฉันขอถามอย่าหาว่าคุณแม่ลามกจกกระเปดหรือคุณแม่อุบาทเลยนะ
อืม
คุณแม่อยากรู้ว่าคุณแม่จะได้เอาเป็นวิทยาทานเพื่อที่คุณแม่จะทำ report <laughs> ใหญ่ไม่ใหญ่
อืม
<laughs> อีลูกสาวทำหน้าเฝื่อนๆแล้วตอบว่าไงรู้ไหม
อืม
แม่ห้านิ้ว
อืม
อีโอม ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
อ้าวไม่รู้ก็แล้วคนละ
ไปออกหน้าออกหุ่นหมดแต่ไม่ออกตรงนั้นน่ะ
อืม
ห้านิ้วนี่ประมาณเท่าไหร่ห้านี้หรอ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
อีโอม
ทำไม
มึงไม่มีเหรออีห่าอ๋ออีโอมอีโอมอีโอมไม่มีค่ะเพราะอีโอมต้องถามความลึก
มีแล้วจะมาถามขนาดทำไมอ่ะ
<laughs>
จะมาถามขนาดอะไรใครจะไปรู้อะ
โอก็มีกี ลืมไปแม่ขอโทษโอมีกีโอ้มึงเออห้านิ้วประมาณนี้ หล่อมากอ่ะโอ้แบบหุ่น body สวยมากก้นก้นโอ้โหกูเห็นแล้วแบบโอ้โหกูจินตนาการไว้ประมาณเจ็ดแปดนิ้วอ่ะ อีลูกสาวบอกแม่ห้านิ้วอืม
อืม
ห้านิ้วค่ะแม
อื่ม คนเรามีขนาดไม่เท่ากัน
รู้แต่กูแหมจินตนาการจากหุ่นไง
ก็ไม่
ร้อย
มัน
สูงประมาณร้อยร้อยแปดสิบอ่ะร้อยแปดสิบเราก็นึกว่าโอ้โหต้องแบบ
คิดไปเอง
โอ้ยโอ้ยเลยอ่ะโอ้ ห้านิ้ว ของกระเทยลูกสาวกูผมยาวมีนมถึงเจ็ดนิ้วเลย
เออนะฮะ
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เออมาเปลี่ยนดีกว่านะฮะมานี้ปิดท้ายวันนี้นะครับด้วยคุณหนูเล็กก่อนบ่ายนะครับหรือว่าหนูเล็กกากาครับซัดเดือดครับพนักงานสนามบินพูดจาไม่ดีนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่านักแสดงตลกอย่างคุณหนูเล็กเองนะจะโกรธถึงขั้นตัวสั่นได้ขนาดนี้เลยเพราะว่าปกติเนี่ยจะเห็นอารมณ์ดีแล้วก็ไม่ค่อยได้โพสต์ข้อความเดือดใส่ใครแต่รอบนี้เห็นจะมีสุดทนจริงๆเมื่อเธอเนี่ยได้ไปเจอกับเหตุการณ์ชวนหัวร้อนเพราะว่าถูกพนักงานสนามบินแห่งหนึ่งเนี่ยแสดงกิริยาไม่ดีครับโดยชักสีหน้าแล้วก็ขึ้นเสียงใส่จนเธอสวนกลับไปว่าจ่ายเงินมาใช้บริการสนามบินแต่กลับโดนสวนกลับนะฮะโดยคุณหนูเล็กเองก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงภาพลงไอจีแบบนี้บอกว่าเคยโดนกันไหมคะพนักงานชักสีหน้าพูดจาไม่ดีขึ้นเสียงเหมือนเราเนี่ยไปด่าพ่อด่าแม่เขาพอเราบอกว่าเรามาใช้บริการสนามบินเราก็จ่ายเงินมานะพูดดีๆก็ได้พนักงานคนนั้นก็บอกว่าอ๋อเข้าใจผิดแล้วคุณไม่ได้จ่ายเงินให้เรานะฮะเราเลยบอกว่าโอเคค่ะขอโทษที่เข้าใจผิดแต่คำตอบแบบนี้มันใช่เหรอมีใครรู้บ้างว่าท่าอากาศยานเขาจ้างคนพวกนี้มาทำอะไรกันแน่ใครรู้บอกหน่อยนะคะจะได้เข้าใจเพราะคาใจมากนั่นเองนะครับ
อืม
โอเค ไม่เคยเจอนะไปสนามบิน ส่วนใหญ่เจอแต่พูดภาษาอังกฤษ
อืม
<laughs> พูดภาษาอังกฤษเลย
เหรอ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะด่าเราเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่านะ
อืมยังไงองค์ไปเจอลักษณะยังไงมา
ไม่เขาก็พูดปกตินี่แหละแต่เราไม่เคยเจอคนที่ไม่ดีไงเราเจอคนเขาก็บริการปกตินี่แหละ
อืม อืม
อาจจะแค่บางทีเราเรางงไงอาจจะงงเรื่องของแบบตั๋วเรื่องของอะไรเงี้ยเขาอาจจะเออนั่นแหละ
อ่า ฮะ อ๋อ
แต่เราก็ต้องเข้าใจอะเขาบริการหลายคน พอเจอหลายคนก็ไม่รู้แต่ ไปกี่รอบก็ไม่เคยเจอนะ
พี่ก็ไม่เคยเจอ
เออไปแบบว่าไปแบบไปขึ้นเสียงแล้วก็สวนแบบเถียงกลับอย่างเงี้ย
เพราะพี่ปกติพี่ไม่เคยไปสนามบินไง
อืม
ใช้บริการรถทัวร์
อ๋อเออ
เออนี่
รถทัวร์ไม่ค่อยมีหรอกอืม
รถทัวร์ไม่มี
อื
อื
มนะฮะ โอเคนะจบวันนี้
ม เออชอบไหมอย่างนี้ชอบไหม
ชอบอะไรอีกอะ
ผู้ชายอ่ะ
เอาขอบคุณจีเฮิร์บก่อน
อ่ะซีเฮิร์บค่ะคุณผู้ชมขานะคะ อ่ะ อืม มากันต่อเลยค่ะ G Herb ค่ะ <laughs> ไปไม่ถูกเลยเห็นรูปอ่ะใครที่อยากให้กลิ่นปากหายคุณใช้ G Herb จบแค่นั้น
อืม
นะคะเดี๋ยวคุณโทรคุยกับ call center ดีกว่าค่ะอ่ะวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
ครับ อ่าวันนี้พร้อมโปรแล้วครับหนึ่งหลอดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนนะครับราคาหลอดละ สองร้อยสามสิบ บาท แต่วันนี้นะครับถ้าคุณซื้อโปรโมชั่นเป็นเซตเลย ห้า หลอด ราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับสนใจติดต่อได้เลยที่เบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือที่ ไลน์แอดสุขภาพดีนะครับสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับส่วนใครอยากจะติดต่อลงโฆษณากับรายการของเรานะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า จ้า
อ่ะเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ